อืมคือหนูอะค่ะเพิ่งเริ่มสวดจักรพรรดิได้ปีหนึ่งค่ะเพราะว่าแม่ชีชอบไปคาเฟ่ก็เจอแล้วเขาก็พามาที่นี่ ทีนี้อืม โหหนูตื่นเต้นมากเลยค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้ทำตาก็คือว่าอืมหนูก็สวดมาตลอดนะคะหนูก็แม่ชีก็สอนว่าให้แผ่แบบไหนฟังหลวงตาว่าก็สอนอ่าแผ่ยังไงให้ลูกค้ามาร้านเยอะๆหนูหนูก็ทำตามตาม step นะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยค่ะเดือนที่แล้วอืม หนูรู้สึกว่าเศรษฐกิจโลกมันก็ไม่ค่อยดีแต่หนูก็ยังขายดีมาตลอดตั้งแต่สวดมนต์นะคะแล้วพอหนูหยุดไป สองวันสองเดือนที่แล้วหนูติดเกม กับแฟนทั้งคู่เลยก็คือไม่ได้สวดต่ออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็การขายมันก็รู้สึกว่าดีบ้างไม่ดีบ้างก็รู้สึกแบบคือร้านอื่นจะเงียบหมดแต่หนูว่ายังไงก็ขายแบบ on top อยู่ตลอดแต่พอสองเดือนนี้ติดเกมอะค่ะหนูรู้สึกว่ามันมันมีผลไหมคะมันเกี่ยวไหมคะที่มันจะทำให้แบบเรารู้สึก drop ลงอะค่ะ
มีนะ
อือหือ
มีฮะเพราะวิญญาณเป็นตัวช่วยอยู่แล้ว
อืม คือการการการที่เราสวดทุกวันเนี้ยคือก็เหมือนเรา ให้แสงสว่างกับเขาด้วยแล้วเขาก็จะให้บุญอ่ะไม่ใช่ให้คุณเราถูกไหมคะ
ถูก ใช่ ใช่
อ๋อ อันนี้มาเป็น
เขาเขาต้องการอายุ เขาต้องการความสุข
อืม
ในโลกวิญญาณน่ะ
อืม
เขาไม่ได้ต้องการอะไร
อืม อืมเพราะว่าเอ่อเวลาหนูเจอแม่ค้าคนอื่นนะคะหนูก็จะบอกว่าสวดจักรพรรดิสิ อ่ะอาจจะดีขึ้นนะอาจจะแบบ ลองลองดูอะไรเงี้ยบางคนก็ก็ก็อาจจะทำตามคือก็ไม่ได้บังคับแต่คือหนูรู้สึกว่าตั้งแต่หนูสวดมาหนูก็แนะนำแม่ค้าแล้วก็พี่ๆที่รู้จักไปหลายคนก็รู้สึกว่า ได้ผลจริงตอนแรกหนูคิดว่าไม่จริงหรอกเพราะว่าหนูไม่ใช่คนสวดมนต์แต่พอมาได้สวดมนต์ก็อ๋อจริงอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วก็หนูอยากจะถามว่าถ้าหนูกลับมามาสวดเหมือนเดิมแล้วก็ปฏิบัติเหมือนเดิมแล้วก็ทำอยู่เหมือนเดิมก็มันจะมีส่วนทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
มันอยู่ที่โลกสภาพโลกด้วยนะฮะ
อืม
อนาคตไม่แน่นอน <laughs> ถ้าอยู่อย่างนี้ก็โอเคขายดีอยู่แล้ว
เพราะเพราะว่าช่วงนี้แม่ค้าก็จะแบบมูกันเป็นพิเศษแบบจากที่แบบมูหนึ่งก็มูคูณสิบเนี่ยค่ะบางคนก็จะไปสายแบบเอ่ออย่างหนูเนี่ยค่ะก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่จิตตกอะค่ะที่ว่าแบบขายไม่ดีหนูก็จะแบบไปวัดนี้ไปทำบุญที่นี่แล้วก็แบบรู้สึกแบบตัวเองไม่เป็นตัวเองหมายความว่าอาจจะเป็นคำว่าไม่มีสติน่าจะใช่ใช่ไหมคะ
อืม สวดมนต์น่ะดีที่สุดฮะ
อ๋อสาธุค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้ค่ะ พอเขาบอกว่าเขาติดเกมแล้วหลวงตาบอกว่าก็ต้องรีบสวดเพื่อส่งกำลังบุญให้กับพรรคพวกเทวดาที่จะมาช่วยเหลือชีวิตเราได้
ถูก
อันนี้ก็คือใช้กันได้กับทุกๆคน คนทำงานออฟฟิศนะคะ หลวงตา
ใช้ได้หมดละ
ได้หมด
ใช้เรียกแท็กซี่ยังได้เลย
อืม
สวดมนต์ไปเนี่ย
งั้นจริงๆในการสวดของเราหนึ่งครั้งเนี่ย ผู้ที่ได้บุญกับเรา นอกจากตัวเรา ก็คือเหล่าภพภูมิเทวดาที่อยู่รอบๆตัว
ถูก มนุษย์ที่เดินไปเดินมาเขาไม่รู้หรอก
ค่ะ
คนที่รู้คือลมวิญญาณ
ค่ะ อย่างหนูสวดตอนเนี้ย เทวดาของตู้นัท
ไม่มีอะไร
ก็จะได้บุญกับเราด้วย
ได้หมดแหละ
ค่ะ อ่า
เวลาเราสวดไม่ว่า ไม่ว่า เป็นโลกวิญญาณทุกโลกวิญญาณนั่นแหละเราสวดเยอะๆเนี่ยเขาก็มาสวดกับเราทุกครั้งแหละ
นั่นก็คือการสร้างเครือข่ายสายใยจักรพรรดิ แล้วก็จะมีโอกาสได้พบได้เจอกันอีก
ใช่
แล้วจะเป็นการพบเจอกันที่อยู่ในคลื่นที่ดี
มันไม่ไปไหนหรอกท่านบอก
อืม
ภพทั้งสามอ่ะมันเจอกันอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ไม่มนุษย์กับเทวดาหรือพรหม หรือข้างล่างหรือสัตว์เดรัจฉานฉะนั้นไม่ได้ไปไหนวนเวียนอยู่แถวเนี้ย
โอ้ มาผนวกกับคำว่าฝากกระแสความดี งั้นต่อไปนี้เวลาเจอใครเนี่ย เราก็แบบว่า โอ้ โมทนาขอให้เขาโชคดี
ใช่
บอก เอ่อ ขอให้อิ๋วขาดี ขอให้อิ๋วโชคดี
ถูก ถูก
คือฝากไว้ในเรื่องของความดีแทนที่
ฝากไว้ไม่ใช่ฝากไว้ที่นั่นอย่างเดียววิญญาณเขาก็รู้ด้วยนะ
อ๋อ ว่า อุ้ย คนเนี้ยดีกับ คุณอิ๋วมากเลย
เพราะคลื่นของความดีคลื่นของความสุขเนี่ย
ค่ะ
มันไปทั้งมนุษย์และวิญญาณ
ค่ะ อืม นี่ก็คือเป็นการฝึกบวกของตัวเราเลยนะคะเพราะหลวงตาบอกว่าบางทีเราบวกบ้างลบบ้าง
ถูก
ฉะนั้นแล้วเทคนิคจริงๆเนี่ย เห็นใครก็นึกอวยพรเขา นึก อ่า เขาเรียกว่าแผ่บุญให้เขา นึกโมทนาบุญเขา
ถ้าคนฝึกจริงๆนะจะเป็นนักบวชจริงๆนะพวกแม่ชีพวกพระเนี่ยนะ ประมาณสิบปีเนี่ย มนุษย์เห็นเรามีรู้สึกรู้สึกดีแล้ว
ค่ะ
ไม่มีบวกแล้วเขาเห็นแล้วก็จะดีฮะ
ใครเห็นใครก็รัก
ถูก
จะไม่มีความหมั่นไส้
อย่าว่าจะวิญญาณนะวิญญาณไม่ต้องพูดถึง
อืม
มนุษย์เขาเห็นก็
แต่ถ้า
ก็อยากดังไหมล่ะนักบวชไม่ง่ายไม่ยาก
ค่ะ
เนี่ยนั่งสวดมนต์ไปเนี่ยบันทึกไว้นะ อ้าวเขาเห็นก็ดีไง
ค่ะ เดี๋ยว
ก็เราขึ้นมันดีตลอดนะ
ค่ะ
ขึ้นพุทธคุณขึ้นจักรพรรดิมาตลอดเขาเห็นมันจะรู้สึกยังไงอ่ะ
โอ้
เออ
รู้สึกสบายใจ
เอาก็ถูกแล้ว
เอาจริงๆคนอื่นเห็นมันไม่ ก็เป็นเรื่องนึงนะคะ แต่ว่าสมมุติว่าถ้าเราทำจริงๆอ่ะ สิ่งหนึ่งที่มันผุดแล้วมันจะเกิดขึ้น
เราก็จะรู้ว่ามันไปยังไงอ่ะรู้
อ่า ค่ะ ที่แน่ๆเลยจิตเราอะค่ะ อยู่แต่กับคลื่นที่ดีแล้วก็จะเป็นประโยชน์
ใช่
หนูว่าเดี๋ยวอาจจะมีแม่ชีที่นี่เนี่ย จะอยู่ในกุฏ อ๋อ อยู่ได้อาทิตย์เดียวหรือเปล่าคะ จะอยู่แบบ
อยู่อยู่ตลอดชีวิตอะ
อ๋อ ถ้าเขาอยู่ได้นี่เขาก็ดังเลยนะคะ
ใช่
โอ้
กางเต็นท์อยู่ก็ได้
สาธุ ค่ะ
เอาแบบ คุดงควัตก็ได้
ค่ะ
เช้าก็ไปกางเต็นท์อยู่นู่น
ค่ะ
เย็นกับมังสกุล เอ้ยเช้าก็บังสกุล
ค่ะ
เย็นก็ไป ปากกด
อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
บังสกุลก่อนแล้วก็สละ
อ่า
เย็นไปปรากฏบังสกุลที่ตรงนี้ของเราของฉันนะฉันจะอาศัยคืนเดียว
ค่ะ
เช้าก็สละ
จริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าหาที่สักที่ที่มันพอจะสร้าง ความสงบ
ที่นี่เหมาะป่าก็เยอะนู่นไปได้อะไรไม่ต้องกลัวหรอกอย่างน้อยก็งูแค่นั้นเอง มันไม่ทำอะไรอันตรายให้มัน
ค่ะ
คุยกับมันได้
ค่ะ
แผลมันดิ
แล้วถ้ามันกัดเราอะคะ
จะจะไปกลัวโอ้โหมันไม่กัดเราหรอก
ถ้ากัดไม่ใช่งูที่นี่อะเนาะ
ถูกงูที่อื่น
สาธุค่ะหลวงตา อืม
พูดถึงถ้าถ้าฝึกจริงๆนะ
ค่ะ
ถ้าคนเขาตั้งใจฝึกจริงๆนะ
ค่ะ
ฝึกยังไงก็ได้
ค่ะ
ฝึกเพื่อเอามาเป็นประโยชน์ไม่ใช่ ฝึกเพื่อต้อง อนาคตไงฝึกปัจจุบันไปอนาคต
แล้ว ค่ะแล้วสำหรับคนทางบ้านนะคะที่แบบว่าอาต้องทำกับข้าวรีดผ้าไปทำงานนั่งรถอย่างเงี้ยก็สามารถฝึกพวกนี้ได้ไม่ต่างกัน
ฝึกได้ ไม่ต้องออกจากบ้านไปเลยหรอก เสาร์อาทิตย์ก็อยู่บนบ้านนะไม่ต้องออกไปไหนอยู่ตรงนั้นน่ะ
สวดตามรอบเจ็ดรอบ
ก็สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปบังสกุลไปอะไรก็แล้วแต่
หิว
ชีวิตอยู่กับบุญน่ะ
ค่ะหิวก็กดสั่งแกร็บอวยพรแกร็บก่อน
ถูก
ขอให้เขามีรายได้เยอะๆขอให้ไม่หลงทาง
ถูก ถูก
ออกไปรับแกร็บกลับมากินเสร็จสวดมนต์ต่อ
ถูก
อันนี้คือถ้าทำได้เนี่ย
ถ้าทำได้ก็ชีวิตก็อยู่กับบุญนะฮะ
โอ
คลื่น้มันก็จะสว่างตลอดคลื่นจิตเนี่ย
ค่ะ
มันไปตลอดรอบทิศทางถามว่ามันจะชินไหม
ชินเจ้าค่ะ
ชินทนเอาหน่อยนะ
อืม
สักสี่ห้าปี
แล้วพอนึกภาพตามนะคะจิตที่สว่างอันเนี้ยมันก็ไม่นำพาชีวิตที่มืดมนเข้ามาสู่สู่ตัวเราเลย
ไม่มีฮะ ไม่มีฮะ
ไม่มีเลยนะคะเพราะไม่มีโอกาสที่จะไป สร้างเรื่องราวที่มันเป็นสายใยที่ไม่ดีเลยอะค่ะหลวงตา
ไม่มีฮะ
อืม
มีจะแผ่เมตตาอย่างเดียว
แผ่เมตตา
มีจะปรารถนาดีอย่างเดียวแต่มันต้องทนเอาหน่อยแค่นี้เอง
ค่ะ
คนทนเนี่ยมันยากหน่อย
คำว่า
ทนมันต้องทนจริงๆอ่ะ
ใช่เพราะช่วงแรกเนี่ยจิตอาจจะดิ้นมันจะเคยชินกับกดเข้า เฟซบุ๊ก ทุกสองนาที
ถูกต้องนะฮะ
นะอ่า
ถ้าไปทุบทิ้งเลยเนี่ยไม่ต้องทนแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
ก็จะออกไปซื้อก็ไกล
น้ำตาร่วงเลยค่ะ
ออกไม่ได้เลยตอนเนี้ยติดต่อใครก็ไม่ได้ทุบไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เสร็จรายงานเนี้ย
ค่ะ ผ่อนยังไม่หมดด้วยค่ะหลวงตา
ฮะ
บางทียังผ่อนโทรศัพท์ไม่หมดด้วย
ไม่เป็นไร
ค่ะ
ชาติหน้าค่อยมาใช้หนี้กันก็แล้วกัน
โอ้
ชาตินี้ดรอปไว้ก่อน
พอฟังหลวงตายังไงก็ยังกลับมาที่ว่าขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจและลงมือทำ
โอ้ยที่เขาทำทำไงเขาอดทนกันทั้งนั้นแหละ
อดทน
ถ้าไม่มีความอดทนมีไม่มีความเพียรไม่มีอะไรมัน
อืม
มันยาก
ขึ้นชื่อว่าความดีต้องใช้คำว่าอดทน แต่ถ้าเป็นความไม่ดีหรือความชั่วเนี่ย
ใช่
มันไม่ต้องทนเลยนะคะสัญชาตญาณดิบมันทำได้
ไม่ต้องลุกขึ้น ลุกขึ้นมาด่าทุกคนในนี่ก็ไม่อดทนแล้วล่ะ
ค่ะ
ด่าบ่อยๆเดี๋ยวเขาก็รุมกระทืบเองอะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> ค่ะ สาธุค่ะหลวงตา ความคิดคำพูดการกระทำมันเป็นของเรานะคะ ที่เราจะเลือกได้ทุกคนมีปากเหมือนกัน ทุกคนมีเวลาเท่าๆกันคือวันหนึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาเวลา มาใช้ปากทำอะไรแค่นั้นเองหลวงตาก็ให้ช้อยส์ว่าให้เรามาสวดมนต์
ใช่ ปาก ปากเป็นประโยชน์
ปากเป็นประโยชน์ค่ะ
ก็ดีอะ ปากจะได้ มีพูดอะไรได้เป็นอย่างนั้นนะปากพูดมีประโยชน์
พูด พูดดีเป็นสีแก่ปาก
รวยนะจ้าเนี่ยกลับไปเขารวยเลยอะ
อืม
นึกให้เขารวยรวยนะเนี่ยรวย
ค่ะ
ดีไหม
ดีเจ้าค่ะ แล้วมันก็จะมีความสุขใจด้วยไง เวลาเราชื่นชมหรืออวยพรใคร
ใช่ ไม่ต้องพูดก็ได้นึกเอาอย่างเดียวก็พอ
ใช่
อืม
ขอให้โชคดีนะขอให้รวย
ขอให้รวยนะคะประมาณเนี้ย
ขอให้มีนาผอมอะไรเงี้ยนะได้หมดเลย
ใช่ ใช่
นะคะ คือพอเรานึกอย่างเงี้ย เวลาเรารู้สึกปรารถนาดีกับใครอย่างน้อยอ่ะ ใจที่ไม่มืดบอดมันก็ไม่เกิดขึ้นกับเราเลย ฉะนั้นเราก็สวดมนต์ให้จิตสว่างกันไหมคะหลวงพ่อ
มันห่างจากคลื่นไม่ดีถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ไอ้คลื่นไม่ดีมันมีกับเราอยู่แล้ว เราห่างไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อยู่อย่างเดิม <laughs> คลื่นของความดีมันมากขึ้นในอนาคตมันต่อไม่ติดแล้วไอ้สิ่งไม่ดีอ่ะ มันต่อไปสิ่งที่ดีนู่นน่ะมันขึ้นเยอะแยะ
ค่ะ
มันเป็นประโยชน์เยอะแยะ
อืม
เป็นใหญ่โน่นข้างหน้าโน่นอ่ะ
ค่ะ
ท่านให้เป็นใหญ่แต่ว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใครหรอกทั้งหมด
ค่ะ
มันมีใครเป็นใหญ่ได้ตลอดหรอกทั้งหมด <laughs> บางคนเป็นใหญ่เมื่อถึงชาติแล้วก็ตัวกระป๋องแล้ว
ค่ะ เท่ากับว่า
คือตำแหน่งในโลกตำแหน่งในโลกวิญญาณไม่ใช่ของใคร ถ้าเองฝึกเองก็ ไปตามตำแหน่งนั่นแหละทั้งหมด
แม้กระทั่งตำแหน่งพระพุทธเจ้าก็ยังผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเลยใช่ไหมคะหลวงตา
ไม่ใช่ของใคร
ไม่ใช่ของใคร
เป็นของมนุษย์ทุกคน
อืม
ถ้าฝึกไปเป็นก็ได้เป็น
ค่ะ
ถ้าไม่ฝึกไม่เรียนก็ไม่ได้เป็น
อืม ก็ต้องขึ้นอยู่กับเราว่าจะเป็นอะไรยังไง
นี่คือสถานที่หลวงพ่อท่านให้เรามาฝึก นะมาฝึก บริการดีนะเนี่ยจริงๆแล้ว ดีประประมาณนึงอ่ะ ไม่ถึงกับไม่ถึงกับไม่ดีนะ <laughs> ก็ดีอาหารก็ดีที่อยู่ก็ดีมีแอร์อย่างดีนะใช่ไหมดีนะพูดถึงอ่ะหาที่ไหนได้ในโลกเนี่ยมีไหมเนี่ย ไม่มีนะ